ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆช่างทุกคนนะครับผมอ่ะพี่ๆเคยเจอกันปัญหากันไหมครับสำหรับเวลาเราจะอ่าจับบอร์ดนะครับ จับบอร์ดจับก้นชาร์จนะครับ ในกรณีที่อ่ารูปร่างของตัวบอร์ดหรือว่าก้นชาร์จเนี่ยมันไม่เป็นอ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าสี่เหลี่ยมให้มันพอดีเนี่ยทำให้ เลือกนะครับในตัวของตัวจับบอร์ดยากนั่นเองนะครับอ่ะสมมติตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราจะซ่อมก้นชาร์จเนี่ยเห็นไหม มันก็จะจับยากนะครับ มันจะไม่มั่นคง เพราะว่าอ่ามันเอียงเห็นไหมมันเอียงนะครับผมมันเอียงนั่นเองนะ นี่นะอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีทางออกมาให้ดูนะเดี๋ยวผมจะจับบอร์ดพวกนี้ให้ดูนะครับ ด้วยตัวนี้เลยนะครับ ตัวจับบอร์ดตัวนี้เห็นไหมที่ไซส์ตัวนี้นะ เป็นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้แน่นคงทนนะ ปุ๊บนี่เห็นเลยเราขยับได้นะเลื่อนได้ว่าเราจะเอามันไปตรงไหนนั่นเองนะครับผมอ่ะตัวนี้ดูจากสภาพนะตัวนี้ผมใช้มานานละอ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวของใหม่ที่ผมซื้อมาเพื่อจำหน่ายนะครับผมมีสต็อกไว้จำหน่ายตัวนี้ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ รีบทักมาเลยนะ ราคาไม่แพงครับผมเรามาดูกันนะครับ วิธีการใช้งานนะ อ่าผมบอกว่าในส่วนตัวแม่เหล็กนะครับ ผมแม่เหล็กเองเนี่ยมันจะมีนะครับจุดที่เป็นร่องบากเนี่ยอยู่สองจุดนะครับ เราก็ให้ลองนะครับนำตัวบอร์ดเนี่ยมาจับดูว่ามันอยู่ในร่องบากไหนที่ให้มันจะแน่นนะ ร่องบากนี้แน่นไหมนะครับเห็นไหม ร่องบากนี้มันแน่นไหม เราก็ลองจับดูนะครับ ตัวนี้เห็นไหมนะครับ จับดูนะครับส่วนมากผมก็จะใช้ร่องบากตัวบนนี้นะร่องบากตัวบนนะครับผม ร่องบากบนนี้เลยนะเห็นไหม นะวิธีการใช้งานสมมุติว่าเป็นตัวบอร์ดก่อนแล้วกันนะครับ ตัวบอร์ดเนี่ยเห็นไหมตัวแม่เหล็กข้อดีคือมันจะไหลไปที่ทางไหนก็ได้นะ เห็นไหมอ่าสมมุติว่าผมจะจับบอร์ดนี้นะครับ ผมก็ทำการ อ่าผมจะซ่อม ไอ ซี power ตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จับเลย แน่นการันตีว่าแน่นแน่นอนเห็นไหมผมยกลอยขึ้นมาได้เลยเห็นไหม แน่นครับผมอ่ะอ่ะมาดูต่อครับผมในกรณีที่เป็น ก้นชาร์จแบบนี้นะครับ ก็สามารถจับได้เหมือนกันนะ ในกรณีที่เราจะทำนะครับ ซ่อมแซมอื่นๆนะซ็อกเก็ตหรือว่าอะไรพวกนี้นะจับได้หมดเลย เพราะว่าผมเคยนะครับ ซื้อหรือว่าไปทดลองใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว ยี่ห้ออื่นๆนะครับ แม่เหล็กมันไม่ดูดแรงนะ บางทีแม่เหล็กมันหลุดนะครับ หลุดออกมาจากไอตัว เต๋าตัวนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับ ยี่ห้อนี้ผมการันตีว่าแน่นแน่นอนครับ มั่นคงแน่นอนนะ ไหมเราก็สามารถยึดแบบนี้ได้เห็นไหม รูปแบบการจับยึดครับผมสามารถเปลี่ยนได้ตาม รูปแบบของตัวบอร์ดได้เลยนะครับอ่ะออกมานะครับ มาที่บอร์ดแบบนี้บ้าง บอร์ดแบบนี้ก็จับได้เหมือนกันครับเห็นไหม ถึงมันจะใหญ่นะเห็นไหม เราก็เลือกล็อกให้มันล็อกนะครับ ล็อกตัวบอร์ดให้อยู่นะ ครับนี่ก็จับอยู่เห็นไหมเนี่ยผมยกขึ้นมาได้เลย อ่าบางทีเนี่ยบางยี่ห้อนะผมลองไปจับดูเนี่ยมันหลุดนะมันหลุดนะตัวนี้สบายมากครับเห็นไหม นะครับผมอ่ะมาดูต่อกันบ้างนะครับถ้าเป็นบอร์ดแบบนี้ล่ะก็จับได้เหมือนกันนะ ข้อดีคือมันอิสระมากครับมันอิสระมาก เราสามารถเลื่อนไปตรงนั้นตรงนี้ได้เลยนะตัวนี้นะ นี่ นะครับจับอยู่ เห็นไหม ครับ <coughs> ถ้าเป็นแบบนี้ก็จับง่ายเลยครับ จับอยู่เหมือนกันนะไม่หลุดเลยนะครับตัวนี้ อ่า มาดูที่เป็นแบบนี้นะครับที่เป็น Samsung แบบนี้บ้างก็จับแบบนี้ได้เลยเห็นไหม ผมการันตีได้เลยว่าตัวนี้จับแน่นจับคงทนแน่นอนนะครับผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ซื้อทีเนี่ยครับมีอย่างเดียวครับหลุดหายนะหลุดหายนะครับถ้าไม่หลุดหายเนี่ยผมการันตีว่าใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับใช้ได้ยาวๆแน่นอน ถ้าจะเป็นบอร์ด iPhone นะ iPhone มันก็จะจับอยู่ด้านล่างนะครับ เราต้องดูว่าอ่า ช่องของตัวบอร์ดเนี่ยมันจับตรงไหนได้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นที่แคบๆนะแคบๆเนาะ <coughs> ถ้าเรายกซิงค์แล้วนะผมว่าจับได้อยู่นะเนี่ยเห็นไหม การันตีได้อยู่ครับตัวนี้เห็นไหม ไม่หลุดครับตัวนี้นะเห็นไหม อ่า พวกก้นชาร์จแบบนี้ก็จับได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ จับได้ละ เห็นไหมเราจะซ่อมอะไรทำได้เลยเห็นไหมครับ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับแท่นจับบอร์ดแบบแม่เหล็กนะครับก็ตามเข้าไปดูนะครับเข้าไปรับชมราคาที่หน้าเว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับผมตัวนี้นะจะอยู่ในหัวข้อของแท่นจับบอร์ดนะครับอยู่ในหัวข้อของแท่นจับบอร์ดนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวนะครับแท่นจับบอร์ดแบบแม่เหล็กนะความสะดวกสบายนะครับอย่างที่ผมได้รีวิวไปนะครับใช้ได้ดีแน่นอนเพราะผมใช้มานานแล้วหลายปีนะตั้งแต่เปิดร้านถ้าเราเก็บรักษาดีนะมันเว้นแต่แม่เหล็กตัวนี้มันหายแค่นั้นเองนะถ้ามันไม่หายนี่มันไม่ไปไหนนะครับตัวนี้ไม่หลุดไปไหนแน่นอน นะครับผม นะครับแน่นตึ๊บเลย ดีของผมมันเป็นอ่า คราบนะครับผมคราบไปน้ำยงน้ำยาติดเต็มบอร์ดไปหมดเลยนะครับใช้มานานนั่นเองนะครับอ่ะ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัวแท่นจับแบบแม่เหล็กครับผมขอบคุณครับ